สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิด และโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง จะใช้คำว่าขอโทษหรือเปล่าก็ไม่ได้ช้าเนาะแต่ก็คือช้ากว่าปกตินะคะ ขอโทษนิดนึงนะคะทำคลิปมาให้ช้านะสำหรับชาวกุมนะ แล้วก็สวัสดีวันเกิดนะคะ happy birthday นะคะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมจนถึงประมาณ 21 กุมภาพันธ์ อันนี้วันที่มันแล้วแต่นะต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ แต่คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้เนาะก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ สวยๆหล่อๆสุขภาพดีนะคะ มีคนรักนะคะ ชื่นชมนะคะ โอเคมาดูกันดีกว่าสำหรับชาวกุมนะคะ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ตะวันตกเนาะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ เริ่มต้นกันนะคะช่วงวันที่ 19 มกราคมนะคะเมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะเขาย้ายนะคะเข้าสู่ราศีกุมนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวกุมทั้งหลายเนี่ยจะมีความมั่นใจมากขึ้นสง่างามนะคะเวลาที่ดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวเป็นตัวดาวแสดงออกถึงความเป็นตัวของคุณเองอะค่ะเข้าสู่ราศีกุมคุณจะค่อนข้าง ชอบเรียนรู้ชอบถึงเรื่องความฉลาดนะคะตัวคุณเนี่ยอะไรก็แล้วแต่อาจจะช่วงนี้จะฮอตเป็นพิเศษมีความรู้สึกว่าอยากออกสื่อเจอคนเข้าสังคมเยอะเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตามากขึ้นไปอีกนะคะมีความเกี่ยวพันผูกพันกับเทคโนโลยีนวัตกรรมมากขึ้นก็ช่วงโควิดเนาะก็เป็นไปได้แต่ว่า เทคโนโลยียูเรนัสเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์เอ้ยเอาใหม่ <laughs> ราศีกุมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะหรืออะไรที่มันเป็นทันสมัยนะคะพวก นำแฟชั่นอะไรที่เราคิดก่อนทำก่อนแบบเนี้ยก็ได้นะคะและมันมาจากคู่ด้วยนะคะตรงนี้นะคะโอกาสคุณจะทำอะไรมี partner หุ้นส่วนหรือความรักเจอออนไลน์ปุบปับเข้ามาแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน partner ปุบปับปกติไม่ได้คิดอยากจะมี partner อยู่ก็มี partner มาซะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะตรงนี้เสาร์ อ่ะเดี๋ยวข้ามไปอันนี้มุมไม่เด่น <laughs> ขอโทษด้วยมุมไม่เด่นขอโทษนะคะ ไปวันที่ 26 มกราคมดีกว่านะคะนี่เนปจูนนะคะฉากกับโนดนะคะเนปจูนตอนนี้อยู่ในเรือนที่2นะคะโนดก็คืออยู่ในเรือนที่5นะคะ เวลาที่เนปจูนทำมุมฉากคือมุมท้าทายนะคะเขาบอกว่าสัญลักษณ์เนี่ยคล้ายๆดาวอังคารคือมีลักษณะเหมือนกับมี conflict เกิดขึ้นนะคะเนปจูนความเบลอๆงงๆมันเกิดอยู่ในราศี มีนอยู่ในเรือนที่2เนี่ยชาวกุมหลายคนสังเกตตัวเองไหมถ้าไม่ใช่หายเงินหายไปแบบปุบปับกระทันหันแบบอยู่เงินหายเงินออกจากตัวเราไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการได้เงินมาแบบไม่ทันตั้งตัวถ้าเราไม่คาดหวังมากอ่ะเงินจะเข้าแบบง่ายๆเลยสบายๆแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วทีเนี้ยมันมาทำมุมฉากมุม challenge เนาะกับ ในส่วนของ node เนี่ยค่ะ node เนี่ยตอนเนี้ย North Node เนาะเขายังอยู่ใน True Node นะคะยังอยู่ในราศีเมถุนนะคะเหมือนเรามาเรียนรู้ในการที่จะพูดคุยโซเชียลเจอคนนะคะความที่มันเป็นมุมฉากกันความท้าทายถึงกันและกันเนี่ยค่ะจังจะบอกว่าบางทีอ่ะคุณจะต้องระวังนิดนึงเวลาที่คุณไปเข้าสังคมนะคะเจอใครเนี่ยเขาอาจจะนำพามาซึ่งความไม่สบายใจในเรื่องการเงินได้จริงๆโหนดเนี่ยก็เป็นตัวแทนของราศี เมถุนได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นน่ะตัวคุณเองอะค่ะในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณจะรู้สึกได้ถึงการที่เราต้องไปสื่อสารพูดคุยกับใครการที่เราได้เดทกับใครมีคนเข้ามาหาเยอะๆไปหมดเลยเนี่ยโอกาสที่เราจะเชื่อเลยเนี่ยอย่าพึ่งนะคะบางทีเขาเข้ามาเนี่ย คือถ้าเราไม่ได้หลอกเขาเขาจะมาหลอกเราได้ต้องระวังมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะความรักการเงินเรื่อง ไม่ใช่ปุบปับ ตั้งครรภ์อะไรเงี้ยถ้าเราไม่พร้อมก็ต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนาะตรงนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะคะโดนหลอกโดนโกงต้องระวังนะคะ28มกราคมฟูลมูลเกิดขึ้นในราศี สิงห์นะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนคู่ของคุณจริงๆช่วงเวลานี้นะคะกุมหลายคนเนี่ยน่าจะมีเหตุ settle เนาะฟูลมูลเนี่ยจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาถ้าเป็นแค่เพื่อนแล้วคุยมาสักพักหนึ่งถ้ามันแนวโน้มมาดีเนี่ยโอกาสตกลงเป็นแฟนกันมีสูงมากแต่ถ้าแนวโน้มมาระหองระแหงมาเนี่ยก็จบแบบเลิกรากันได้ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน ฟูลมูลมันเกิดขึ้นเวลาเราดูพระจันทร์เต็มดวงเนาะพระจันทร์เนี่ยมันมาตั้งแต่เป็นเสี้ยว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 จนถึงครึ่งวงกลมจนถึงเป็นวงกลมแบบเต็มดวงแล้วพอมันเต็มดวงมันก็เริ่มใหม่เป็นรอบวงกลมใหม่เพราะฉะนั้นนะคะจะมองว่าของคุณเองช่วงเวลานี้นะคะบางทีในเรื่องความรักเนี่ยค่ะการเริ่มต้นใหม่จะชัดและจะเห็นเนาะตรงนี้เป็นมุมฉากไอ้มุมสามเหลี่ยมฉากนะคะมาสู่ในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินครอบครัวจิตใจนะคะบางทีเพราะอีโก้ของคุณและเขาเนี่ยค่ะที่ทำให้มันมีอุปสรรคนะคะหรือแม้แต่ว่าการที่เราต้องโยกย้ายถิ่นฐานทะเลาะกันนะคะบางทีความไม่เข้าใจกันบางทีมีปัญหากับคู่เพราะความอยู่ห่างไกลกันนะคะ เหมือนกับเราอยู่ที่นึงเขาอยู่ที่นึงแล้วแบบมันตกลงกันไม่ได้สักทีนึงคุณก็เบื่อกับการไปไปมามาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ในเรื่องของความรักคุณบางทีคู่ของคุณเนี่ยค่ะมันมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ให้ความสนใจกับเขาซะอย่างเดียวแล้วงานเงินแล้วมาผสมกับเรื่องบ้านเนี่ยค่ะทำให้เราต้องทะเลาะกันได้อันนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษนิดนึงเนาะ30มกราคมนะคะดาวพุธเดินถอยหลังพุธอยู่ในราศีกุมนี่แหละค่ะพุธเนี่ยเดินถอยหลังครั้งหนึ่งของคุณจะมีอิทธิพลในเรื่องของความรักนะคะเรื่องการเงินนะคะความรักเรื่องเซ็กส์นะคะตรงนี้เป็นภาวะที่มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆนะคะที่เคยจีบเนี่ยวนกลับมารวมไปถึงงานอดิเรกที่เคยทำกลับมาให้ทำอีกครั้งหนึ่งได้รวมไปถึงในส่วนของ ความคิดอยากมีลูกไม่มีสักทีตรงนี้กลับมาพยายามเอาให้ได้นะคะรวมไปถึงการเงินเนาะ Other people money เนี่ยค่ะคุณมีโอกาสที่จะกลับไปลงทุนนะคะเป็นโปรเจกต์ที่คุณอยากจะทำมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำนะคะแต่ถ้าทำอะไรใหม่ๆต้องไปติดต่อประสานงานพูดคุยอะไรใหม่ๆให้ระวังมากหน่อยรวมไปถึงพวกเอกสารสัญญาผิดพลาดการเดินทางล่าช้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะผิดพลาดนะคะเสียหายนะคะระวังนิดหนึ่งเนาะตอนนี้นะคะ วันที่1กุมภาพันธ์ศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะที่ผ่านมาศุกร์อยู่ในราศี12คุณมีการได้เจอใครแล้วคุณรู้สึกจริงจังนะจริงจังแต่มันยังเป็นภาวะแอบซ่อนอยู่นะคะแล้วพอหลังจากที่ศุกร์ย้ายมาอยู่ในราศีกุมเนี้ยค่ะคุณจะค่อนข้างให้อิสระในความรักอะค่ะจะแบบปล่อยวางได้ค่อนข้างจะมากไม่ค่อยซีเรียสผูกพันแบบนั้นน่ะคือ จะปล่อยวางรักแบบเพื่อนนะคะให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะมากกว่าการที่แบบเฮ้ยเธอต้องอยู่กับฉันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเลยใครที่มาคบกุมหรือว่ากุมจะไปคบใครบางทีเราต้องรู้เรารู้เขาเนาะถ้าเรารู้ความเป็นเราแบบนี้ เรารู้ว่าเราเป็นคนนิสัยแบบนี้แล้วเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันยาวนานบางทีต้องแบบให้มันชัดเนาะว่าเอ้ยโอเคเรา ไม่ชอบในการที่ต้องไปอยู่กับใครยาวๆอาจจะไปไปมาๆให้อิสระซึ่งกันและกันแบบนี้ดีแล้วคือมันต้องรู้ก่อนนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็พอ วัน ที่9กุมภาพันธ์นะคะเสาร์เซกไทไครอนเสาร์อยู่ในเรือนตัวตนไครอนอยู่ในเรือนที่3การที่คุณจะต้องไปเยียวยาในเรื่องของการเรียน <coughs> ช่วงเวลานี้คุณได้เรียนรู้อะไรคุณได้สื่อสารอะไรอะค่ะมันจะตอบโจทย์ชีวิตคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะช่วยเหลือเหมือนเรียนสิ่งนี้เพื่อมาเยียวยาตัวเองเยียวยาพี่น้องเพื่อนเก่าๆนะคะแล้วคุณสามารถทำได้อย่างสำเร็จนะตรงนี้นะคะ11กุมภาพันธ์ New Moon เกิดขึ้นใน Aquarius นะคะซึ่งก็เป็นเรือนของตัวคุณเองนะคะ เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม การแต่งตัว อารมณ์ความรู้สึก บางคนได้บ้านใหม่ บางคนได้ตั้งครรภ์แบบนี้มีนะคะ คุณจะมีโอกาสที่ดีมาก จะเห็นได้ว่าณเวลานั้นเนาะ พฤหัสกับดาวจันทร์ก็ทำมุมกลุ่มกัน ใครอยากมีบุตรตั้งครรภ์ เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการลงทุน เกี่ยวข้องกับอสังหาที่ดิน ครอบครัว ผู้หญิงผู้หญิง แม่และเด็กตรงนี้คือแบบเลิศมากนะคะ แล้วก็จะเห็นได้นะว่าดาวมัน stellium อยู่ในเรือนที่1 เรือนราศีกุมอะค่ะ เขาจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง structure โครงสร้าง มีโอกาสใหม่เข้ามา คุณได้ไอเดียใหม่ๆ ทำให้มันทันสมัยเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าการสื่อสารพูดคุยต่างๆ การที่คุณได้ลองไปทำกิจกรรมอะไรที่เพิ่มเติมอะค่ะ มันจะเติมเต็มชีวิตคุณได้เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ 17 กุมภาพันธ์ เสาร์ฉากยูเรนัสนะคะ เสาร์ฉากยูเรนัสเป็นการโดนบีบให้ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัว คุณแม่ที่อยู่อาศัยที่ดิน ประเทศบ้านเกิดนะคะ subconscious นะคะ มันเป็นภาวะกดดันจากในใจลึกๆของคุณนี่แหละค่ะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ตัวคุณเองต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือบางทีภาวะที่ต้องเดินทางไปไปมาๆเนี่ย มันเหมือนกับ อาจจะไม่ได้เดินทางไปมาขนาดนั้นนะก็ได้นะคะ ต้องประจำที่ใดที่หนึ่งเป็นพิเศษแบบนี้นะคะ จบแล้วเหรอ อ่ะ จบแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ โหราศาสตร์นะคะ เดี๋ยวจันขอดูไพ่นิดนึง เดี๋ยวเปิดไพ่ให้กับ ชาวกุมนะคะ ขอดูหน่อยว่า ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงเกิด ช่วงที่ เขาเรียกว่า ดาวอาทิตย์อะค่ะ Sun Return Solar Return นะคะ คือจริงๆปีใหม่ที่เคยพูดไปคลิปไหนไม่รู้สักคลิปนะก็ คนจะมองว่าเป็นปีใหม่ก็คือ1มกราคมใช่ไหม แต่ว่าจริงๆปีใหม่จริงๆอะก็คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อะเขากลับมา ตรงวันเกิดคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ทุกๆปีมันจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เขาจะเรียกว่า Solar Return นะคะ ก็ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ถ้าจะเป็นช่วงปีใหม่ของตัวเองก็จะเนี่ยนะคะ ช่วงเดือนเกิดคุณนี่แหละค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ 10 ไม้เท้าเกิดขึ้น มีความรู้สึกถึงภาระรับผิดชอบนะคะ รู้สึกเราต้อง พาสิ่งนั้นน่ะไปข้างหน้าบางทีปวดหลังได้นะเนี่ยหรือว่าเราต้องพยายามหอบภาระรับผิดชอบหลายอย่างเนี่ยเดินไปข้างหน้านะคะแต่จริงๆอ่ะมันก็ใกล้จะถึงเมืองใหม่แล้วเนาะมันก็ใกล้จะถึงแบบโอกาสที่เราคาดหวังไว้อ่ะมันก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ที่ผ่านมานะคะคุณเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตและจริงๆเดือนนี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาของชาวกุมเลยนะจริงๆถามว่าราศีอื่นก็สำคัญไหมสำคัญแต่ว่าของคุณเองอะค่ะเขาจะอยู่ในเรือนตัวตนเรือนที่1สังเกตดูชาวกุมใครมีอะไรเกิดขึ้นก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะอยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าการเรียนโหราศาสตร์มันเป็นการเก็บสถิติเนาะมันไม่ใช่แบบความงมงายอะไรเบอร์นั้นนะคะก็คุณลองสังเกตตัวเองดูมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแต่คุณต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามาไม่มีใครที่เขาล้มจมดินไปแล้วมันจะจมไปอยู่นั่นแหละมันต้องมีการจะขึ้นนะคะที่แจงโพสต์ บทเขียนของแจงไปนะจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันทำไมเราติดอะไรตอนนี้อ่ะถ้าเราหัดถามตัวเองบ่อยๆเราจะรู้เฮ้ยพบรักไม่ดีทำไมล่ะ เราไปดึงใครเข้ามาทำไมถึงเป็นแบบนั้นถามทำไมทำไม5ทำไมเนี่ยคุณถามตัวเองไป5ทำไมอะค่ะ5 why อะคุณจะได้คำตอบสุดท้ายที่มันจริงจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณรู้คำตอบรู้สาเหตุที่แท้จริงอะค่ะคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ถูกจุดเนาะ ตรงนี้นะคะ และที่บอกไปคือคุณต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเองต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมาเราอารมณ์ร้อนไปหรือเปล่าเราเป็นคนที่พูดห้วนเกินไปหรือเปล่าพูดตรงเกินไปหรือเปล่าความตรงมันก็ดีนะแต่บางทีอ่ะมันต้องรู้จักใช้ไหวพริบอะค่ะ เพิ่งฟังวันนี้นะคำว่าไหวพริบปฏิภาณเนี่ยจริงๆเป็นวิชาที่มันสอนกันยากมากเลย มันนอกจากความฉลาดแล้วคุณต้องไวด้วยอ่ะ ใช้เหตุผลประกอบแล้วแบบสามารถพลิกคำได้เก่งอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องศึกษารอบรู้อะค่ะจะดีที่สุดเนาะถ้าเป็นไปได้ถ้ามีปัจจัยอะไรอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบไม่สบายใจนิ่งเอาไว้เนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีภาวะดราม่าเกิดขึ้นโอกาสที่เข้า มาหาคุณแต่คุณเองรู้สึกว่ารับสิ่งนั้นน่ะด้วยความที่แบบก็ไม่สบายใจอะว่าจะเอายังไงดีจริงๆแล้วอยากให้ลองรับโอกาสนั้นๆเข้าไว้นะคะเอาไว้นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างชัดเนาะ Ace of Pentacles นะคะเริ่มต้นใหม่แฟนใหม่แต่งงานเป็นมั่นหมายอย่างเงี้ยเกิดขึ้นงานเลี้ยงสังสรรค์ได้มีการเดินทางเกิดขึ้นได้ Magician เกิดขึ้นเขาบอกว่าคุณเองอะค่ะจะรู้ตัวคุณเองนะไพ่ Magician เนี่ยค่ะเป็นไพ่ที่ คุณรู้ ว่าจริงๆแล้วเขาใช้ว่าเป็น inner resource กับ outer resource ก็คือ คุณมีทรัพยากรทั้งภายในและภายนอกบางทีอะสิ่งที่คุณเชื่อในส่วนของ gut feeling ลางสังหรณ์ของคุณน่ะ คุณน่ะมีแต่คุณจะรู้สึกว่าอยากจะใช้เป็น realistic อะอะไรที่มันจับต้องได้เป็นเหตุเป็นผลก่อนนะคะ ก็จริงๆถ้าจะแนะนำลองเปิดใจลองใช้ ลองนั่งสมาธิดูก็ได้ฝึกสมาธิเขาบอกว่าต้องเชื่อมต่อกับจักรวาลหรือว่าลองเปิด ให้ ใช้ในส่วนของลางสังหรณ์ของคุณนะคะมาช่วยมันจะช่วยคุณได้มากเลยเพราะคุณมีความสามารถทั้งในส่วนของลางสังหรณ์และความสามารถที่เป็นความฉลาดทักษะ skill จริงๆ ปกติที่บอกไปข้างต้นคือคุณจะทำอะไรคุณจะหยิบต้องอะไรคุณจะทำอะไรที่มันใช้เหตุผลมากๆลองใช้ feeling บ้างนะคะจะช่วยคุณได้มากเลยนะคะโอกาสตอนนี้นะคะมันมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นแหละ9ถ้วยนะคะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกถึงความ อิ่มเอิบโชคดีเป็นความสุขนะคะและถ้าจะให้เต็ม10เนี่ยคุณอาจจะต้องรับโอกาสนะคะจากผู้หญิงผู้ใหญ่นะคะคนนี้ที่แบบเขาเมินหน้าหนีไปบางทีต้องกลับไปหาโอกาสนั้นๆนะคะถึงจะดีนะคะ ถ้าถามในเรื่องของการทำงานนะคะตรงนี้ nurture นะคะงานที่ทำเนี่ยก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเนาะระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งบางทีพูดตรงเกินไปเราก็เป็นภัยด้วยตัวเองได้ต้องระวังการเงินค่ะ sensitivity นะคะคือคุณ ใช้คำว่า คุณเซนได้อะว่าเรื่องเงินอะคุณจะไปทิศทางไหนแล้วมันได้เงินก้อนใหญ่มากไพ่ใบนี้เกิดขึ้นจะลองเสี่ยงโชคดูก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะตรงนี้ consoler นะคะบางทีคนไม่สบายใจก็อาจต้องปรึกษาใครสักคนนะคะการที่คุณได้ปรึกษาใครสักคนจริงๆจะบอกว่า ตอนเหมือนที่ไทยอ่ะจะยังไม่ค่อยเปิดคือเปิดแล้วนะแต่ยังไม่เปิดมากนะการให้คำปรึกษาถึงได้มีหมอดูเยอะไงเพราะว่าคนทั่วไปจริงๆอ่ะเขาอ่ะ ก็อยากหาคนปรึกษาสักคนหนึ่งอ่ะ สุขภาพกายเนี่ยส่วนหนึ่งเราจับต้องได้แต่สุขภาพใจเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครรู้ได้แต่เวลาป่วยมันเป็นการป่วยทั้งสองอย่างได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นน่ะอยากให้คุณนะคะลองหาคนที่สามารถให้คำปรึกษาคุณได้แบบนี้จะดีกว่านะคะมันทำให้คุณสุขภาพใจดีขึ้นนะคะสุขภาพกายนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะแล้วก็การเรียนนะคะ leadership นะคะมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าห้องเหรอหรือว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องยืนหยัดอะค่ะบอกว่าเอ้ยคุณอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คุณอยากจะเรียนสิ่งนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะตรงนี้กงล้อโชคชะตาเกิดขึ้นก็มันมีการเปลี่ยนเนาะระวังเรื่องการทะเลาะกันนิดนึงลองดูคนที่เป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะให้ความสำคัญกับคุณเยอะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เดินทางแล้วได้เจอความรักก็ได้เมถุนก็ได้นะคะแต่เห็นว่าธาตุน้ำเนี่ยค่ะเดินหันหลังจากคุณไปนะคะตอนนี้มันมีฟูลมูนนิวมูนเกิดขึ้นในเรือนตัวตนในเรือน คู่นะคะสำหรับใครที่เรียนโหราศาสตร์เนาะแจงบอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้คุณนิดนึงนะคะเพราะว่ามีคำถามจากนักเรียนแต่ว่าอันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังกันได้เวลาที่มันมี ดาวเกิดขึ้นในเรือนตัวเอง มันก็จะเอฟเฟกไปนะ สมมติว่ามีดาวอะไรเกิดขึ้น full moon เกิดขึ้นตรงนี้ มันทำมุมตรงข้ามกับตรงนี้อยู่แล้ว เรือนตัวตนอยู่แล้ว เวลามี new moon เกิดขึ้นในเรือนตัวเอง ก็ทำมุมแบบ 180 องศาถึงในเรื่องของ คู่ partner อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะตัวคุณเองอะค่ะ มีโอกาสเหลือเกินที่จะต้องจบความสัมพันธ์ ถ้าคุณคุยหลายคนเนี่ยค่ะ มันต้องเอาสักคนหนึ่งอะค่ะ ถัดจากนี้นะคะ แต่ไพ่จบเนี่ยได้ไพ่9ถ้วย คือคุณรู้สึกว่าที่ไพ่9ถ้วยยังค้นหาอยู่อะเพราะมันไม่เต็ม10อะเต็ม10คือเป็นไพ่ครอบครัว คุณเองที่ตามหาเนี่ยไม่ใช่ว่า ไปเรื่อยยังไง แต่เพราะว่าคุณต้องการคนที่จะมาเติมเต็มความเป็นครอบครัวกับคุณจริงๆ ซึ่งคนที่คุณรู้สึกว่าจะมาเติมเต็มเนี่ยเขาหันหลังให้คุณนะคะ ตรงนี้นะ ไม่สนใจสักเท่าไหร่ Soulmate เนาะคู่ทางจิตวิญญาณนะคะ บอกไปแล้วมีทั้งบวกมีทั้งลบนะคะ passion เจอแล้วชอบมาก เคมีตรงกันแบบมหาศาลแบบบ้าคลั่งเลยนะคะ ต้องระวัง sudden change คืออยู่ๆปุบปับเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ มันเหมือนกับสถานการณ์ความสัมพันธ์อะมันคือตอนแรกมันดีมากนะ แล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นปุบปับเลยอะ the relationship is over ก็คือเฮ้ยอยู่ๆมันก็ เปลี่ยนจบอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณเองเหมือนกับต้องแสดงออกถึงในเรื่องของความรักของคุณนะให้เขาเห็นชัดๆนะคะ และเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังแสดงออกไม่เพียงพอก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แจงหน่อยนะคะ คนที่อยู่ข้างๆคุณ เขาจะได้รับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ เพราะว่าช่องแจงก็ไม่ได้แบบแต่ดูดวงเนาะก็ยังมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝากกันด้วยนะจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า